สวัสดีครับลุงโฉลกนะครับ นี่ก็เดือนใหม่เดือน 6ละ เราก็มาคุยกันนะวันพระใหญ่เพิ่งผ่านไป ตอนนี้ก็ ฤกษ์งามยามดี อาทิตย์ก็อยู่ในตำแหน่งที่ คล่องแคล่วว่องไวหน่อยนะหุ้นก็อาจจะขึ้นนะก็เป็นหมอดูหุ้นสักวันหนึ่งวันนี้นะครับ เรามาดู เรื่องหุ้นกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่คือสภาพของตลาดหุ้นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตลาดหุ้นไทยก็อย่างเงี้ย นะฮะ มันมี หนึ่งใหญ่เนี่ยนะ เป็นหนึ่งใหญ่อยู่ในกรอบแดงเนี่ยนะหนึ่งใหญ่แล้วก็สองใหญ่ในกรอบแดงมันก็เป็นหนึ่งสองเตรียมจะขึ้นสาม สามนี่ก็ใช้เวลาประมาณสัก50ปีมั้งนะฮะหุ้นเราก็อยู่ใน bullish trend มาตลอดก็โอเค คราวนี้ในไอ้สีน้ำเงินกรอบแดงมันก็มีสีน้ำเงินแบบไม่มีกรอบแดงเป็น sub wave ย่อยลงมา มันก็1 2 3 4 5เห็นไหม แล้วก็ลงมา A B C นะ A B มันรู้เสมอแต่ C เนี่ยมันประกอบด้วย1 2 3 4 5 1 2แล้วทิ้ง3ลงมายาวเพราะอะไรเพราะว่า4เนี่ยมัน overlap 1ไม่ได้ก็เลยทิ้งมายาวอย่างเงี้ย1 2 3 5ก็เป็น C จบ C เห็นไหม1 2จบอย่างเงี้ย ในตัวมันเองนะก็มี sub wave อยู่ข้างในอย่าง1ในกรอบแดงเนี่ยก็ประกอบด้วยสีน้ำเงิน1 2 3 4 5นะแล้ว1ในกรอบน้ำเงินเนี่ยนะ2 3ในกรอบน้ำเงินก็ประกอบด้วย1 2 3 4 5ในสีฟ้า นะ3 4ก็ correction ลงมา A B C 4 5ก็1 2 3 4 5นะ wave 3ไม่สั้นที่สุดเพราะมันยาวกว่า wave 1ก็โอเค เป็นไปตามระเบียบของเราทุกประการนะฮะ แต่เริ่มต้นตลาดก็มีข้อยกเว้นเลยข้อ1เนี่ยมันเป็น complex A B C เห็นไหมเป็น สี่เหลี่ยมคางหมูเป็น complex เพราะฉะนั้น1 2มัน complex แล้ว3 4ก็เลย simple นี่นานๆเห็นทีนะไม่ค่อยเห็นนะฮะ ต่อไป3 4ธรรมดาก็ A B C sideway A B C ยกนี่ธรรมดา นะครับ ทุกอย่างเป็น ไปตาม pattern ของมัน พอจบ1 2แล้วขึ้น3ใหญ่ใน3ใหญ่ก็มี1 2สีน้ำเงิน ก็มี sub wave 1 2 3 4 5สีฟ้า ตรงนี้ก็มีข้อน่าสนใจคือตรงนี้ sideway ตรงนี้ มันเป็น double three มัน A B C X A B C ก็เห็นไม่บ่อย <laughs> แล้วก็ลง A B C ตรงนี้ ข้อสังเกตคือเราจะเห็น1 2เนี่ยของ wave อะไรก็ตามมันลงลึกเนี่ย1 2ของ next degree wave 1ลงลึกมาก 88.7 หรือ 94.2% นะ แต่ถ้า1 2ของ next degree wave 3ลงลึกแต่ไม่ลึกมากอาจจะ 88.7% หรือ 78.6% ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่ง ส่วน 3 4 เนี่ยมัน sideway ส่วนใหญ่นะใส่ใหญ่ 99% 3 4 นอกเสียจากว่า 1 2 มัน complex มาแล้ว นะฮะซึ่ง 3 4 มันถึงจะเป็น simple ซึ่งเห็นไม่บ่อย เราก็ได้ 1 2 3 4 5 เป็น 1 A B C 2 ตามเดิม คราวนี้จะขึ้น 3 สีน้ำเงิน ใน 3 สีน้ำเงินอันนี้เนี่ยมันก็ประกอบด้วย 1 2 3 4 5 เห็นไหมฮะ3 4 sideway อีกแล้ว A B C ยก 1 2เนี่ย1เนี่ยมันต้องลงลึก 2 ลงมานี่มาลึก ถ้าลงไม่ลึกเนี่ยมันก็กระเด้งขึ้น เป็น running flat 1 A B C โอ้ตำราเราเนี่ยมันก็เอามา apply ได้ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่ wave อะไรอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไป แล้วเป็นไงจาก 3 ตรงนี้มันก็ลง 4 3 4 มัน retrace มาประมาณจาก 2 เนี่ยนะฮะ2 3 ลง 4 ประมาณครึ่งหนึ่งก็แถวๆเนี้ย ตัวเลขเป็นเงี้ย แต่มันต้องไม่ overlap 1 ตรงนี้ เพราะมันมีเส้นเนี่ย กำกับไว้อันหนึ่ง เราก็เลยรู้ว่า 3 แล้ว A เนี่ยมันประมาณแถวๆเนี้ยมันก็เป็นจริงๆ เห็นไหม ต่อไปนี้จะขึ้น B A B มันก็เป็น retrace up ขึ้นไป เพราะว่า motive trend มัน down reaction ขึ้นไปก็เลยกลายเป็น retrace เป้าหมายก็อยู่ประมาณแถวเนี้ย1,700 กว่าๆอะไรแถวเนี้ยเดี๋ยวก็จวนจะถึงละอีกสัก เดือนไม่รู้นะ แล้วการขึ้นไปเนี่ยมัน 1 2 3 ใช่ไหมมันก็เป็น 3 3 5 แต่ A B เนี่ยเขาไม่นับ 1 2 3 กันเขานับ A B C เป็นขาขึ้นลงก็เลยเปลี่ยนสีน้ำเงินให้ เห็นไหมฮะ 3 4 เนี่ยนะฮะหรือ A B ขาขึ้นเนี่ย A B ขาขึ้นอย่างเช่น เนี่ย ตัวอย่างมีไหม A B ขาขึ้น ไม่เคยมีไม่เป็นไร ก็ A B C เราก็กะว่าขึ้นแถวนี้เราก็ลง คราวนี้เมื่อเราได้pattern อย่างนี้แล้วเราก็มาขยายดูแถวนี้ ว่าเออแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงนะฮะอันนี้มันเป็น monthly chart คือ 1 บาร์เท่ากับ 1 เดือน เราจะเปลี่ยนเป็น 1 บาร์เนี่ยเท่ากับ 1 อาทิตย์ เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันก็ขยายใหญ่ขึ้น ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวปรับนิดหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ 1 3 4 5 มาอยู่นี่ นะครับ แล้วก็ กลายเป็น wave 3ใหญ่อยู่ตรงนี้ เอาให้เห็นซะหน่อย นะฮะ รูปร่างเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ลง A B C เห็นไหมฮะ ลงมาเนี่ย A B C ไม่ใช่ A B C ขอโทษผิด ลงมา 1 2 3 เป็น A แล้วกำลังจะขึ้นข้างบนเป็น B เพื่อจะลง C อีกทีหนึ่งใส่ให้เรียบร้อยเนี่ยเป็น A เนี่ยเราก็ได้ของเราอย่างเงี้ย แล้ว B จะไปไหนนะ B มันก็อยู่ที่ จาก motive wave 3 4 ตรงนี้มันลงมา เพราะฉะนั้นการขึ้นก็เป็น reactive เมื่อเป็น reactive ขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยนะ มันก็เอาวัดด้วย Fibonacci ธรรมดา retracement แล้วมันก็ได้ตัวเลขประมาณตรงนี้ ระหว่างเนี่ย1,600 กว่าๆถึง 1,700 กว่าๆเนี่ยแถวเนี้ยแถบเนี้ยทั้งหมดนะฮะมันมักจะมาถึงเนี่ย 78.6 88.7%เราก็ดู top ของมันแถวนี้ เป้าหมายก็ตรงนี้ก็น่าสนใจ ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย1,750มั้งเนี่ยก็น่าสนใจเป้ามันเห็นนะ อีกอันหนึ่งเราสามารถใช้ projection จากอันนี้ A B ไปหา C ได้ เราก็ลองดูใช้ projection นะดูว่ามัน confirm กันตรงไหน confirm กันตรงไหนก็ตรงนั้นแหละที่มัน significance projection เอาเป็นสีน้ำเงินซะเห็นไหมฮะ A B C สีน้ำเงิน projection ไปสีน้ำเงินนี่เราก็ลองใส่ไปสีน้ำเงินเนี่ยปึ้งนะใส่ไปที่ 78.6 88.7 มีไหมอยู่ไหนล่ะ เนี่ยอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ 64.8 ด้วยลองดูนะอันนี้ก็เป็นก็ไปเงี้ยมันก็ได้นี่เส้นสีน้ำเงินที่ขึ้นมาเห็นไหมก็ 88.7 ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะฮะแล้วก็ 1 ล่ะ ดูซิ 1 อยู่ไหน นี่ 1 เห็นไหมแล้วก็ 168 อันนี้เป้าหมายนะก็ใส่สีแดงซะเลยนะโอเค ลองดูซิเนี่ยเห็นไหมก็ 1 ก็ไปอยู่เนี่ยนะ 161.8% มันไปปนกับสีแดงอันแรกเนี่ยลองเราทำมีทางทำให้เปลี่ยนสีไหมอันนี้เราเปลี่ยนอันแรกเราเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวกันแล้วกันนะ 168% ขึ้นไปตรงนี้เห็นนะเดิมเราคิดว่ามันจะอยู่กลุ่มนี้นะจาก projection เราได้เป้าหมายประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าเป้าหมายนี้ significance การขึ้นครั้งนี้ก็น่าจะขึ้นไปอยู่ตรงแถวเนี้ยระหว่างพันอะไรเนี่ย1,680 ถึงประมาณเส้นบนเนี่ย1,750 โดยประมาณเนี่ยแถวเนี้ยพอเข้าเขตนี้ค่อยมาดู convergence divergence ตอนนี้ยังไม่ต้อง เห็นไหมฮะเราก็พอจะกะได้คร่าวๆนะฮะเพราะเราเตรียมตัวคร่าวๆ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเตรียมตัวรายละเอียด เพราะอะไรเราทำตอนนี้ดูเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันกำลังขึ้น เท่านั้นเองนะครับอ่ะพอรู้ว่ากำลังขึ้นแล้ว เราก็วางแผนเทรดนักเรียนของเราก็ได้กำไรกันปีนี้เยอะแยะ เพราะว่าได้ฟังที่ลง Analyze ให้ฟังเป็นประจำนะทุกคืนวันจันทร์ในรายการ CDC Talk ของทางชมรมนะครับทุกคืนวันจันทร์ ก็วาง position กันได้สวยๆดี อันนี้ก็เป็น ABC นะฮะที่จะขึ้นไปแล้วรอเป้าหมาย C อยู่ วิธีเล่นของเราก็ง่ายๆ เรามี indicator ของชมรมซึ่งใช้นมนานแล้วนะครับเนี่ยใช้มานมนานแล้ว ก็เป็นที่เรียกว่า action zone indicator นะฮะก็ลองใส่เข้าไป มันก็เป็นเขียวแดงให้ เขียวซื้อแดงขายก็ทำตามนี้ไป เห็นไหมครับ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราก็มี RSI มี Stochastic ช่วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะช่วยว่ากัน ตอนนี้ก็ซื้อเขียวแดงตามไปเรื่อยเราก็มาถึงตรงนี้แหละ ถึงปัจจุบันตรงนี้ เราก็ลองนับ wave ดูตรงนี้เนี่ยว่า wave ตรงนี้มันจะเป็น wave อะไรได้ นะแถวเนี้ยเราก็ดูว่าตรงเนี้ยมัน 3 4 ABC อยู่เนี่ยเห็นไหม3 A B C 4 ตรงนี้ก็ 3 A B C 4 อีก เห็นไหมมันเป็น 3 4เนี่ย3 4 แล้วก็ไป 5 ใน 5 ก็ประกอบด้วย 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าตรงเนี้ย3 4 3 4 sideway เนี่ยมันดีมันทำให้เรารู้ว่ามัน wave อะไร เราก็ไปขยายดู 3 4 ตรงนี้ 3 4 ตรงนี้เห็นไหมก็ได้ ลองดูเส้นก็ได้เนี่ย3 A B C 4 ก็ขึ้น 5 เพราะฉะนั้นพอเป็นจุดขายมาตรงนี้ไอ้จุดซื้อมาตรงนี้สัญญาณเขียวก็ซื้อสิครับ เห็นไหมง่ายๆไหมก็ซื้อตรงนี้ สัญญาณซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อตรงนี้ ตามสัญญาณซื้อ ต่อมาเรารู้ว่านี่ 3 4 เนี่ยมันเป็น sideway 3 4 ใช่ไหม ABC ยกหรืออะไรก็ตามนะเราก็ดูว่า high ของมันอยู่ตรงนี้ low ล่ะ low อยู่ตรงนี้ ถ้ามัน break low ลงมา ตรงนี้ไม่ใช่ 3 4 จบ แล้วกลายเป็น A B แล้วก็ลง 1 2 3 4 5 หูรูดแหละ เพราะเส้นนี้ถึงสำคัญใช่ไหมที่ลงพูดมาตลอดอ่ะ มันลงมาวันนี้ทุกคนใจเสียกันหมด เฮ้ยลงรูดแล้ว ลงบอกอย่าเพิ่งมันยังไม่ close พอปิดนะจะปิดมันขึ้นปิดข้างบน รอดตัวไป วันที่2ลงมาอีกใจเสียกันอีกปิดข้างบน วันที่3ลงมาอีกเห็นหรือเปล่าตลาดเป็นอย่างเงี้ยแต่ปิดข้างบน ไม่ต้องทำอะไรครับ รอให้มันเบรกทางใดทางหนึ่ง ก็รอรอรอไปมันดันเขียวขึ้นมาตรงนี้ นะเราก็ซื้อสิซื้อไม้แรก ไม้ที่2เป็นไง ก็มันเบรกข้างบนเนี่ยพอเบรกปั๊บเปิด gap ไปเลยเห็นหรือเปล่า ลักษณะเป็นอย่างเงี้ยครับมัน bullish เปิด gap ไปเลย ก็ซื้อไม้ที่2เท่านั้นเอง แล้วก็รอกำไร ง่ายดีไหมฮะ ส่วนการซื้อไม้ต่อๆไปเนี่ยก็มี ที่ตารางของชมรมที่จะทำให้ซื้อไม้ต่อไปก็มีให้ก็อันนี้มัน advance หน่อยก็เดี๋ยวค่อยแสดงนะฮะก็เป็นลูกศรสามเหลี่ยมเล็กๆอย่างเงี้ยสีเขียวเนี่ย เห็นไหมฮะที่มันโผล่ขึ้นมาเองเนี่ยที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ย ไม้ต่อไปถ้าจะซื้อถ้ารอก็รอลูกศรเล็กๆนะฮะแต่สำหรับคนซึ่งเก่งๆเนี่ยเขาเริ่มได้ตั้งแต่ตรงนี้นะกับตรงนี้เห็นไหมก็เริ่มสมมติเราเริ่มซื้อตรงนี้ตึง โทษทีเดี๋ยว ไม่เอาอันนี้ อันแรกสัญญาณซื้ออันแรก มันมีสัญญาณซื้อในขณะที่แดงอยู่ เพราะฉะนั้นต้องมี stop loss ที่ previous low อันนี้แค่นี้ เห็นไหมนี่อันแรกนะอันแรกก็ทำเป็น dash line ซะนะเนี่ยอันแรก อันที่สองมีสัญญาณซื้อเล็กๆตรงนี้อีก ขณะที่แดง เพราะฉะนั้น stop loss ก็ previous low ก็แบบนี้ ซึ่งก็ปลอดภัยไม่โดนทั้งคู่ เห็นไหมครับงั้นเราก็มี position เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 position เข้าไปละ ปกติระบบของชมรมเนี่ยแต่ละ position เรา กะกำไรไปที่ประมาณ 10-15%เท่านั้นอะไม่มาก บางคนก็เก่งเขามีระบบดีมากได้ 20-30% ก็ตามสบาย แต่ที่ตลาดยังไม่ทันขึ้นเท่าไหร่เลยนะ เราเล่นไป 4 ครั้ง position ขึ้นมาแล้ว งั้นถ้าเอาแค่ 10% 4 ครั้งนี่เฉลี่ยก็ได้ 40%ขึ้นไปแล้ว คาดหวังผลกำไร เห็นไหมการลงทุนมันเป็นอย่างนี้แหละครับ ส่วนจะเอารายละเอียดอะไรมาอีก มันก็เอา indicator ตัวอื่นขึ้นมาดูก็วุ่นวายไปเรื่อย วันนี้เอาแค่นี้นะฮะ เอาแค่ง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะ การดู wave การดูเขียวแดง การดูสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ มัน break new high จากอันนี้ขึ้นไปแล้ว ต่อไปนี้ก็เริ่ม bullish trend ละ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มันย่อลึกๆก็เป็นจุดซื้อ ไม่ต้องกังวลใจ โอเคนะครับ หวังว่าคงจะได้เงินกับทุกคนจาก รายการวันนี้ ที่ทำเป็นเรื่องดูดวงเพราะอะไร เพราะว่าลุงไม่ qualify ที่จะมา analyze market นะฮะ เพราะว่ามีกฎของตลาดเขา แต่เขาอนุญาตให้ว่าถ้าเรา analyze แบบดูดวงเขาไม่ว่า หรือเข้าเจ้าทรงผีก็ไม่ว่า <laughs> บังเอิญเจ้าเจ้ากับผีผีทั้งหลายก็ไม่ยอมมาทรงลง <laughs> มาทรงที่ลุง ก็เลยเอาดูดวงนี้ก็แล้วกัน หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ